การทำบุญนั้นบ่ว่าจะนักหรือน้อยก็ถือเป็นการทำบุญที่มาจากจิตศรัทธาของแต่ละคน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาพอบรรยากาศการแห่ผ้าป่าสามัคคีที่หมู่บ้านมูเซอร์อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าพลังบุญนี้เกิดขึ้นได้จากหลายฝ่ายด้วยกันบ่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนและศิษย์เก่าบ้านมูเซอร์ บ้านอมแพมและบ้านน้ำดัน รวมไปถึงหน่วยงานในพื้นที่ที่มาร่วมสมทบทุนเพื่อสร้างศาลาอเนกประสงค์ ปรับปรุงระบบน้ำประปาในโรงเรียน และพัฒนาการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านมูเซอร์ ตั้งผู้บริหารโรงเรียน คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านมูเซอร์กู้คน ก็ขอขอบพระคุณไปยังกู้ฝ่ายมาณโอกาสนี้ตัวนะครับสำหรับโรงเรียนบ้านมูเซอร์นั้นก็ถือเป็นโรงเรียนในพื้นที่สูงที่มีนักเรียนสองชนเผ่าตัวกันก็คือ ชนเผ่ามูเซอร์หรือลาฮู และชนเผ่ากะเหรี่ยงหรือปวากยอ มีนักเรียน สามร้อย กว่าคนที่มาจากสี่ยอมบ้าน ก็คือบ้านมูเซอร์ บ้านอมแพม บ้านน้ำดานและบ้านหลังเมือง เป็นนักเรียนชนเผ่าร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากที่พิธีกรรมในช่วงเช้าจบลง ก็ต่อด้วยงานเมื่อคืน ซึ่งในงานเมื่อคืนนั้นก็มีกิจกรรมหลายอย่างตัวกันนะครับบ่ว่าจะเป็นสปริงบอร์ดสำหรับนักเรียนละอ่อนน้อย กิจกรรมสนุกสนานอย่างสอยดาวที่ได้ลุ้นรับรางวัลใหญ่จากตั้งผู้บริหารและก็คณะครู รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีที่เปิ่นมาร่วมสมทบด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีอาหารการกินหลายอย่างตัวกันบ่ว่าจะเป็นลูกจีนก๋วยเตี๋ยวพัดรวมไปถึงเฟรนช์ฟรายตัวนะครับ มาถึงไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ก็คือการรำวงนั่นเองครับพ่อละอ่อนน้อยวัยรุ่นรวมไปถึงผู้ปกครองเปิ้นกับม่วนสนุกสนานกันขนาด ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่างานรำวงจะอี้บ่ได้มีบ่อยนัก ดังนั้นภาพความสนุกสนานจึงมีฮือหานตามในภาพเลยนะครับในเมื่อคืนไผได้มาเต้นพ้องแสดงตัวหน่อยได้ก็ครับ